รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
สวัสดีครับ วันนี้เทพพาทุกคนนะครับมาใช้ชีวิตมาเที่ยวแบบ slow life ชีวิตติดธรรมชาติ เข้าป่าเข้าสวน เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไปเก็บผัก ไปเก็บไก่ เอ้ยไม่ใช่ ไปเก็บไข่จากไก่เออใครที่แบบชอบแบบชอบสายเขียวหมายถึงก็สายเขียวนี่หมายถึงแบบธรรมชาตินะ ต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวแบบนี้กันนะครับผมตอนนี้ที่อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นสถานที่ที่บอกได้เลยว่าเป็นที่ที่อากาศดีตลอดทั้งปีนะเป็นโอโซนด้วยได้ยังได้ข่าวว่าที่นี่เป็นโอโซนอันดับ หนึ่งในเจ็ดของโลกด้วยอากาศดีมากนะ มาเที่ยวหนึ่งวันแบบนี้ก็มาเที่ยวได้นะขับรถมาไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วที่นี่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาและที่เทปยืนอยู่ตรงนี้ก็คือวังน้ำเขียวฟาร์มหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Mister Mushroom นะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เทปนัดกับพี่เพียวไว้เรียบร้อยแล้วนี่พี่เพียวมาแล้วครับพี่เพียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เพียวก็คือเป็นวิทยากรของที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเทปขออนุญาตถามก่อนเลยว่าที่นี่ วังน้ำเขียวฟาร์มหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า
ครับ
Mister Mushroom นี่มันเป็นที่มายังไงครับถึงได้ชื่อนี้มา
เอ่อที่นี่หลักๆแล้วเนี่ยก็คือสถานที่อย่างเนี้ยคือเจ้านายเขาใช้สำหรับทำบ้านพักตากอากาศนะครับ
อ๋อเป็นบ้านพักตากอากาศใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าด้วยความที่เจ้านายเองเห็นธรรมชาติแล้วก็อากาศเย็นตลอดทั้งปี
อ่าใช่เขาบอกว่าที่นี่เป็นเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน
อ่าก็เลย ใช่ครับครับก็แนวคิดว่าจะทำบ้านพักตากอากาศ
ครับผม
แต่พอได้เล็งเห็นอ่าสภาพอากาศและอุณหภูมิก็เลยหันมาเพาะเห็ดเมืองหนาวครับอ่าทำฟาร์มฟาร์มเห็ดส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดหอมเห็ดเมืองหนาวโดยตรง
อืม อันนี้พี่เพียวจะพาเทปไปที่
อ่าโรงสาธิตโรงเพาะเห็ดครับ
โรงสาธิตโรงเพาะเห็ด
ครับ
ไปครับ และนี่ก็คือ
กระบวนการผลิตก้อนเห็ดครับ
กระบวนการผลิตก้อนเห็ด
ครับผม
ผมขอลองทำหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับทำได้เลย
ต้องทำยังไงบ้างต้องทำยังไงบ้าง
เริ่มแรกเขาก็จะอัดแบบนี้ก่อนเขย่า แล้วก็อัดกระแทก
อ๋อแบบนี้
แล้วกระแทก
กระแทก
กระแทกให้ก้อนแน่น ก็จะได้แบบนี้
ได้แบบนี้อ่ะ
ครับเนี่ย
พอแน่นแล้วยังไงต่อ
แล้วเขาก็จะใส่คอขวดครับ พอเราดึงขึ้นมาเราจะพับ
อ่าอย่างนี้
ครับ
เอาฝาอันนี้คือเรียกว่าฝาจุกนะครับแล้วก็ปิดลงไปแบบนี้ตื้น
ครับ แล้วก็กดใช้มือทุบก็ได้ครับ นี่อย่างนี้ อ่า ใช่ครับ
ก็จะออกมาเป็นก้อนเห็ดแบบนี้นี่เป็นไงอันนี้ถือว่าใช้ได้ไหม
ครับ ใช้ได้ครับ
ใช้ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันต่อไปเลยดีกว่าครับพี่เราจะได้รู้ว่าเอากว่าจะออกมาเป็นช่อเห็ดนี้มันจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับผม ครับใช่
ได้ครับไป หยอกหยอกหยอกอันอย่างนี้อันนี้คืออะไรครับพี่เพียวมันต่างกันยังไงเอ่ย
<laughs> อันนี้ อันนี้จะเป็นเชื้อเห็ดครับ เป็นหัวเชื้อแม่เห็ดวุ้น
ครับพี่
พี ดี เอ
ครับ
อันนี้เป็นหัวเชื้อแม่ที่หนึ่ง
อ๋ออ่าฮะแล้วแล้วอย่างเงี้ยแล้วมันต่างกันยังไง
อ่า แล้วเราก็เอาวุ้น พี ดี เอ ในขวดเนี้ยไปขยายลงในขวดเมล็ดข้าวฟ่าง เป็นหัวเชื้อแม่ที่สองนี่ครับ
แปลว่าคือต้องเป็นหัวเชื้อในนี้ก่อน
ครับ
ใช่ไหมแล้วค่อยมาเป็นในนี้
ครับ
แล้วถึงจะเอาไปใส่ในถุงอันนี้
ถูกครับ อ่า อันดับหนึ่ง
อ๋อ
อันดับสอง อันดับสามครับ
สามแล้วค่อยไปที่โรงเพาะ
ครับ แล้วก็นำ
แล้วก็รอมันโต
ใช่ครับ
อ๋อแปลว่าในนั้นมีเยอะเลย
มีบ่มใช่ไหม ครับ มีเยอะ
ออกเป็นช่อแบบเยอะเยอะเลยไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นขอไปดูได้ไหม
ได้ครับได้จ้ะ
ไป งั้นเดี๋ยวพาไปดูกันครับไปอันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่เพียว
อันนี้จะเป็นเห็ดถังเช่าสีทองครับ
อันนี้เหรอ
ครับ นี่แหละครับผม
อันนี้คือตัวชูโรงของที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นพระเอกของฟาร์ม
ตัวที่มีราคาแพงที่สุดไหมฮะ
ใช่ครับ เป็นเห็ดที่มีราคาแพงที่สุดในฟาร์ม
สูง อืมเห็ดถังเช่าสีทองเนี่ยครับเอาไปแปรรูปหรือว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
ครับ เอ่อ ที่ ที่วังน้ำเขียวฟาร์มเรา ซึ่งจะนำเอาเห็ดถังเช่าไปแปรรูปนะครับก็จะมีเห็ดอบแห้ง
ครับ เห็ดอบแห้ง
แคปซูลเห็ดถังเช่า
โอ้น่าสนน่าสน
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าลงลงเพาะเห็ดก่อน
ได้ครับได้จ้ะ
ได้ปะ
ครับผม
อันนี้แพงที่สุดนะเขาบอกว่านี่แพงที่สุดนะห้ามขโมยนะ
<laughs>
ทั้งหมดที่นี่ก็คือเพาะทั้งหมดสิบสี่สายพันธุ์เลยป่ะครับอย่างนี้
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้เห็ดนางฟ้าอ่ะอันนี้เห็น
อ่าใช่ครับ นางฟ้านะครับ
อ๋อ
ก็จะ
อ๋อนี่เขาก็จะออกมาเริ่มเริ่มออกมาแล้วใช่ไหม
ครับนี่ออกมาเป็นช่อสีออกเทา
ดีมากเลยอ่ะ
ๆ นี่ครับ
อุ้ย
อืม
อันนี้เด็ดอันนี้คือสามารถเด็ดได้แล้วเหรอฮะ
ครับ อันนี้ก็คือโตเต็มที่แล้ว
อ่ะนอกจากเห็ดนางฟ้าแล้วมีอะไรบ้างอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมอันนี้มันสีชมพูอะพี่
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางนวลครับ
เห็ดนางนวล
จ้ะ
เหมือนนกนางนวลหรือเปล่าฮะ
<laughs> คล้ายๆ
และวันนี้พี่เพียวจะพาเทปเก็บเห็ด
ครับ
ครั้งแรกของเทปเองด้วยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นครั้งแรกของผมในการเก็บเห็ดเห็ดที่เราจะเก็บวันนี้ก็คือเห็ดนางนวล
ครับ
อันนี้ยังไงนะพี่
ได้ครับอ่า
นี่
เนี่ยอ่าแล้วก็
คีบ แล้วก็
ดึงออกมา
ดึงออกมาแบบโยก
อ่าโยกตามแบบโยก
โยกเห็ดโยกเห็ดพี่เพียวไม่แก้เลยอ่ะ กูมันกูมันขาดนี่ นี่ เห็นไหมสวยไหม ได้อันนี้ถือว่าได้ไหมครับ
ได้ครับได้
อ่าได้พี่เพียวบอกว่าได้นะ อ่ะสมมุติเราเก็บเสร็จแล้วเราก็เอาไปทำแปรรูปต่อ
ครับผม
ได้โอเคปะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูเห็ดที่เอาไปแปรรูปแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ออกมา
ครับ ได้ครับ
ไปครับทุกคนครับไป ครับพี่เพียว
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือ
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเห็ดและก็เมนู snack เห็ดครับ
อืมน่ากินอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะอันนี้ผมขออนุญาตพูดไปด้วยชิมไปด้วยได้ไหมครับ
ครับ
จะได้รีวิวรีวิว
จ้ะ
วิอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้คือ
อันนี้ อันนี้น้องจะเป็นเป็นกาแฟเห็ดถั่งเช่า
อันนี้ใช่ไหมที่พี่บอกว่า
ใช่
ทำมาจากเห็ดที่ราคาแพงที่สุดอันนี้คือกาแฟเห็ดถั่งเช่า
จ้ะ
สีทอง
ครับอันนั้นแบบเย็นอ่ะอันนี้แบบร้อนโอ้โห
อันนี้แบบร้อน
เยอะมากครับวันนี้ นมเห็ดถั่งเช่า
นมเห็ดถั่งเช่า
ครับ
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นกาแฟเห็ดถั่งเช่าแบบร้อน
อันนี้กาแฟเห็ดถั่งเช่าแบบร้อนนะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมีอันนี้กาแฟนมเห็ดถั่งเช่าแกะได้เลยครับ
อุ้ยอันนี้มี อันนี้เป็นกาแฟนม
เห็ดถั่งเช่าครับ
แต่ข้างบนเขาจะเป็นท็อปปิ้งเห็ดถั่งเช่าแบบแห้งเหรอเป็นแบบแห้งใช่ไหมนี่เป็นท็อปปิ้งอยู่ข้างบนด้วยอันนี้คือ
ใช่ครับอบแห้งนี่แหละครับ
อันนี้เฟรนช์ฟรายเทปขอชิมเฟรนช์ฟรายได้ไหมครับ
เฟรนช์ฟรายเห็ด จ้ะทานคู่กับซอสมะเขือเทศกับซอสพริกก็ได้
ผมขอชิมแบบไม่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 จิ้มซอสนะแบบเพียวๆ
ได้ครับ
อันนี้เป็นยำเห็ดเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเห็ดทอดอันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายเห็ดและอันนี้อันนี้คืออะไรครับพี่เพียว
อันนี้จะเป็นไฮไลท์ของฟาร์มลูกชิ้นเห็ดหอมครับ
เป็นลูกชิ้นเห็ดหอมเหรอ
ครับผม
ให้ผมชิมเลย
ต้องนี่ครับ ต้องทาน
อย่าเสียเวลาอย่าเสียเวลาพี่เพียวใส่ปากเลย
น้ำจิ้มสูตรโบราณ
น้ำจิ้มสูตรโบราณ
ครับ
ลูกชิ้นเห็ดหอมครับ เป็นไฮไลท์เลยเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นไฮไลท์ของฟาร์มเราเลย
อร่อยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ อ่ะนอกจากที่เป็นแบบเป็นของกินแบบนี้แล้วก็นี่อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นแปรรูปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเห็ด
มีอะไรบ้างครับพี่พี่เพียว
ก็จะมี แหนมเห็ดเอย เห็ดปรุงรส
อืม
น้ำเห็ดสามเซียนน้ำพริกเห็ด แล้วก็เห็ดถั่งเช่าพวกนี้
น้ำพริกเห็ด
ครับ
น้ำพริกเผาเห็ดหอมแล้วก็
เห็ดหอม เห็ด
อันนี้อะไรเห็ดโคนญี่ปุ่นดองสามอุ้ยเห็ดดองก็มีเหรอ
ดอง มีครับ
รสชาติเป็นไงอ่ะอยากอยากกินเลย
อร่อย <laughs> อันนี้ถ้าเราอยากทานสามารถโทรมาสั่งทาง นะครับ วังน้ำเขียวฟาร์มของเราได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ครับหรือจะเข้ามาในเพจวังน้ำเขียวฟาร์มเราก็ได้ครับทางฟาร์มเราจัดส่งให้
ครับผม
นะครับ
สนับสนุนโดย
สำนักงานกสทช พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
อย่างที่ผมบอกทุกคนไว้ครับว่าวันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวแบบ slow life เราก็ต้องใช้ชีวิตแบบ สบายๆ สูดอากาศดื่มด่ำกับธรรมชาติ ที่สวยสดงดงามแบบนี้แล้วก็ กาแฟที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่บอกกันเลยว่าตอนนี้เทอยู่ที่ ร้านโรงคั่วกาแฟวังน้ำเขียวนะครับและนี่คือเมนูของเขามีทั้งหมดจริงๆมีเยอะกว่านี้นะแต่ที่เห็นเนี่ยก็จะมีกาแฟส้ม กาแฟมะพร้าวแล้วก็นี่เป็นชาสองสีนี่ผมต้องถอดให้ดู นี่เห็นไหมมันก็จะมี layer ของเขาข้างบนเป็นสีเขียวข้างล่างเป็นสีส้มเห็นไหมฮะแล้วก็เมนูอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ใครที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวก็สามารถสั่งได้ลองสั่งมาทานดูได้แล้วก็นี่เป็นขนมปังนะครับผมเป็นขนมปัง charcoal แล้วก็เป็นขนมปังธรรมดานี่แบบนี้จิ้มกับสังขยา ดูดิ ชิลมากบรรยากาศดีมากดูดิ ได้ยินไหมเสียงนกเสียงลมเสียงธรรมชาติ แบบนี้แล้วคุณดูดิอาหารแบบนี้มันที่สุดของการมาเที่ยวสุดๆแล้วอ่ะ อันนี้คือขนมปังชาโคนะครับ ดูดิ ผมโอเคมากเลยอะถ้าแบบวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วได้มาเที่ยวอะไรแบบนี้เติมพลังมากเลยอะ อันนี้ตอนที่นั่งอยู่เนี่ยผมก็ได้กลิ่นคั่วกาแฟนะเพราะว่าใกล้ๆของเราเนี่ยก็จะมีโรงคั่วกาแฟของทางร้านด้วยนะครับเป็นโรงแบบ ขนาดใหญ่เลยแล้วก็มีเครื่อง คั่วกาแฟที่แบบผมเห็นมาละคือใหญ่มากคือใหญ่แบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนที่นี่เขาก็จะแบบมีโรงคั่วของตัวเองเลยแล้วก็ขายเมล็ดกาแฟของตัวเองด้วยซึ่งเป็นพันธุ์ อาราบิก้านะครับผมก็สามารถใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็สามารถซื้อกลับไปได้ด้วย ชิมกาแฟก่อน กาแฟส้มก็อร่อยนะเนี่ย อ๋อนอกจากกาแฟแล้วมีขายเมล็ดพันธุ์กาแฟแล้วที่นี่เขาก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากเมล็ดกาแฟด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีพวกที่เป็นแชมพูครีมนวดผมสบู่สครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากกาแฟที่นี่หมดเลยนะครับผมเออไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยไอที่เป็นโฟมล้างหน้ากาแฟ อันนี้เราต้องแบ่งกับทุกคนกินนะครับเพราะว่าถ้าผมกินคนเดียวผมก็จะตาแข็งเลยนะครับตาแข็งโป๊ะครับ ใครจะเอากาแฟชาเขียว อ้าวตากล้องของเรา ตากล้องของเรายิ้มแต่เมื่อกี้แล้วชอบสีเขียวเนี่ยชอบเหลือเกิน พักเบรกเมื่อไหร่ก็สีเขียวตลอดเลยนะเราอะ
เพราะเป็นคนชอบกาแฟไงลูกชอบทานกาแฟแล้วก็ชิมดูอร่อยแล้วก็เลยชอบมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมันแต่ละแก้วมันก็เหมือนกันนั่นแหละลูกแต่ว่าเขาใครกินแล้วมันจะอร่อยอยู่กับที่มือของเขาแล้วเราชงของเราอร่อยหรือไม่อร่อยเราไม่รู้แต่ว่าของเราแต่เราชอบรสชาติสูตรของเราตรงนี้แต่ลูกค้าจะบอกว่าอร่อยไหมครับเขาก็ต้องชิมดูว่าอร่อยไหม
คาเฟ่ที่นี่เขาก็มีโรงคั่วกาแฟเป็นของตัวเองอ่ะเราก็สามารถ เออบางทีเราซื้อกาแฟเสร็จปุ๊บเราเรามองเรามองวิวแบบนี้เรานั่งอย่างนี้จนเบื่อๆแล้วเราก็ไปดูที่เขาคั่วกาแฟได้แล้วก็ไปดูแปลงเกษตรอินทรีย์สาธิตได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นมันก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศให้แบบไม่น่าเบื่อดีนะ
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
สำนักงาน กสทช.
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
ทิ้งชีวิต Wi-Fi มาสู่ชีวิต Slow Life นี่ฮะคือคอนเซ็ปต์ของที่นี่ ที่นี่ก็คือ Cool Living Farmhouse ครับผมอย่างที่บอกว่าวันนี้เราก็จะมาเที่ยวแบบ Slow Life เนาะมาใช้ชีวิตแบบชิลๆเที่ยวแบบชิลๆการจะจบแบบเที่ยวแบบชิลๆเราก็ต้องพักที่แบบชิลๆซึ่งที่เนี่ยเหมาะมากๆเพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีที่พักและที่สำคัญที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวที่นี่ด้วยก็จะมีให้อาหารไก่เก็บไข่ไก่เก็บผักเก็บมาแล้วเอามาทำอาหารรับประทานอาหารที่นี่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมโอ้โหบรรยากาศดิ กว้างใหญ่มากแล้วก็อากาศดีมากตรงนี้เราก็ยังอยู่ที่วังน้ำเขียวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คืออากาศดีสุดๆตอนนี้ก็เลยบอกว่าอยากจะไปเก็บไข่แล้วอะอยากจะไปเก็บผักคือผมรู้สึกว่าเวลาเรามาเที่ยวที่แบบว่าที่มันเป็นต่างจังหวัดจริงๆอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะต้องมาใช้ชีวิตแบบ slow life จริงๆ ทิ้งโทรศัพท์จริงๆไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องโซเชียลไม่ต้องอะไรเลยแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบชิลๆจริงๆที่นี่แหละฮะ Cool Living Farmhouse ตอบโจทย์คุณแน่นอนปะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่นี่กันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างไปกันเลยครับ เอาจอบมาทำไมวะเนี่ย สวัสดีครับพี่ก้อยอันนี้คือพี่ก้อยดูแลที่นี่อยู่แล้วหรือยังไงครับ
อ๋อ เป็นเจ้าหน้าที่พาทำกิจกรรมเนี่ยค่ะ
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่พาทำกิจกรรมที่ Cooling ที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Cooling Farm Cool Living เนาะ Cool Living ปะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะพาเข้าไป เก็บไข่ใช่ไหมที่พี่ก้อยบอก
ใช่ค่ะแล้วก็พาไปให้อาหารไก่
ให้อาหารไก่ด้วยแล้วก็เก็บไข่ไก่ด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มาครับพี่ก้อยอันนี้คือ ไก่เล้าไก่
ค่ะ
Always close lock โอเค ในนี้ทั้งหมดมีกี่ตัวเนี่ยครับพี่ก้อย
ประมาณ ห้า
สามพันตัว
โอ้ไม่ถึงค่ะ ประมาณสี่สิบห้าสิบตัวค่ะ
สี่สิบห้าสิบตัว มีเป็ดด้วยมีห่านด้วยแต่เราก็เลี้ยงแบบว่าเราก็ใช้ไข่ของเขามาทำอาหารได้เหมือนกันมาเก็บได้อย่างนี้คือถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็คือเข้ามาเก็บได้ทุกวันเลยป่ะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ อ๋อเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่พามาค่ะค่ะ
พามาใช่ไหม น่าสนใจใครชอบมาเที่ยวใครชอบมาชิลแบบอย่างเงี้ยแบบ slow life จริงๆอ่ะก็มาที่นี่เนาะ
ค่ะ
มาเที่ยวมาพักผ่อนเสร็จมาเก็บไข่มาเก็บผัก
ค่ะ
เก็บพืชผักสวนครัว
ค่ะ
ไปทำกับข้าวได้ไปทำอาหารได้
ค่ะ
แจ๋วมากเลยปะ อันนี้คือที่เก็บไข่ใช่ไหมครับพี่ก้อย
ใช่ค่ะ ไก่เขาจะมาไข่อยู่บริเวณนี้ค่ะ ที่เราทำรังไว้ให้เขา
อ๋อ เฮ้ยถ้าแล้วทำไมมันมีเป็ดด้วยอ่ะ
อันนี้เป็ดก็ไข่ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็ดคือเขาฟักเป็นตัว เพราะเขามีเชื้อตัวผู้
อ๋อหมายถึงว่าฟักออกมาเป็นตัวเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นลูกเป็ดแบบนี้
อ๋อเป็นบ้านสำหรับที่แบบหรือไม่ว่าเป็ดหรือไก่ก็มาไข่ที่นี่ได้เหมือนกัน
ค่ะห่านก็ไข่ที่นี่ ไข่ห่านก็มีนะคะข้างใน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ใช่ค่ะฟองจะใหญ่มาก
อันเนี้ยอันนี้มีอันนี้ไข่ไก่ถูกไหมอันนี้มีไข่ไก่แล้วก็นี่อันนี้ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ไข่
อันนี้คือ
ไข่ห่าน
ไข่ห่านนะอันนี้ไม่ใช่ไข่เป็ดนะอันนี้ไข่ห่านแล้วนี่ไข่ไก่ดูขนาดใหญ่มากมาครับเก็บแต่ไข่ไก่อู้อันนี้เขานอนอยู่ในนอนอยู่ในรังเลยนะเนี่ย ได้มาทั้งหมดกี่ฟองครับพี่ก้อยขออนุญาตนับหน่อยฮะ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าฟองไข่ไก่หนึ่งฟองไข่เป็ด แล้วก็อันนี้เราก็ไปทำอาหารได้ถูกไหมครับเป็นทำอาหารเช้า
ใช่ค่ะทำอาหารเช้าทานเช้า
ทำอาหารเช้าได้
ค่ะ
โอเคปะนะครับได้ไข่เป็ดและได้วัตถุดิบแล้ว โอเคเมื่อกี้เราไปเก็บไข่มาแล้วพี่ก้อยแต่เรายังขาดวัตถุดิบอีกก็คือผักใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้านนี้ก็คือจะไป
ตัดผัก
ตัดผักถูกไหมครับเพื่อเอามาทำอาหาร
ใช่ค่ะ
เย็นนี้เป็นมื้อพิเศษเลยแต่จริงๆแล้วพี่ก้อยบอกว่าอะไรนะผัก
ใช่ค่ะ ตอนเช้า
ผักจะตัดได้แค่เฉพาะตอนเช้าเท่านั้น
ใช่ค่ะเราจะตัดเพื่อมาทานกับน้ำสลัด
อืม
ค่ะ เมนูอาหารเช้า
แต่วันนี้ขอเป็นมื้อพิเศษ
ค่ะ ได้ค่ะ
เราตัดตอนนี้แล้วก็เป็นเดี๋ยวไปให้แม่ครัวทำแล้วก็เป็นอาหารมื้อเย็นในวันนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ป่ะงั้นขออนุญาตให้พี่ก้อยนำไปตัดผักกันเลยครับ และนี่ก็คือที่เราไปเก็บผักมา สี่ห้า อย่างแล้วก็มีไข่ไก่ห้าฟองก็ได้เมนูอาหารทั้งหมดนี้นะครับ <laughs> เยอะมากเลยนะคือต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเราเราจะต้องจองเข้ามาก่อนนะครับถ้า walk in เนี่ยก็ต้องจองเข้ามาเหมือนกันเพราะว่าไม่สามารถเดินเข้ามาแล้วก็สั่งแบบนี้ได้เลยจะต้องจองเข้ามาก่อนแล้วก็จองกับทางทางครัวเขาก็จะจัดเตรียมอาหารไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยครับมันถึงจะเป็นเซตแบบนี้และอาหารของเขาคือน่ากินมาก น่ากินจริงทุกคนดูดิ คือทุกอย่างเขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะเท่าที่ผมดูมาคือ ด้วยความที่เขาเป็น เป็นคอนเซปต์ของ Cool Living Farmhouse เนี่ยความเป็นออร์แกนิกความเป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะ ผักทุกอย่างที่อยู่ในเมนูอาหารที่นี่ก็มาจากไร่ Cool Living Farmhouse เหมือนกันอย่างหมูยอแล้วก็ปลานิลก็จะมาจากคนในชุมชนก็คือการแบบร้านก็จะไปซื้อมาจากคนในชุมชนเพื่อแบ่งปันรายได้ให้กับสู่ชุมชนอะไรเงี้ยน่ากินนะ น้ำพริกถ้ามากันเยอะๆก็จะเป็นสองอย่างในสองอย่างนี้มีน้ำพริกน้ำพริกปลาป่นจะเป็นปลาทูน่าแล้วก็น้ำพริกหนุ่มหมูสับก็จะมีหมูกับมะเขือเทศอืมนี่แล้วดูเขาจัดเซตมาฮะเนี่ยดูดิทุกคนเขาแบบจัดมาแบบ full option มากเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่เขาก็จะเป็นเมื่อกี้ผมถามว่าพี่มีข้าวขาวไหมมีข้าวหอมมะลิไหมที่นี่ก็ไม่มีข้าวขาวนะก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบนี้เพราะเขาบอกว่ามีประโยชน์กว่าแปลว่าคนที่มาที่นี่ก็ต้องรักสุขภาพ อร่อยว่ะ อันนี้อร่อยไม่โกหกนะอร่อยจริงๆ ในเรื่องของที่พักที่นี่ก็จะมี ที่พักสองรูปแบบ หนึ่งก็คือเป็นวิลล่า สองก็คือเป็นฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์ก็อาจจะเล็กลงมานิดนึงวิลล่าก็ใหญ่มานิดนึงแต่วิลล่าจะมีสระว่ายน้ำด้วยส่วนในราคาหรือโปรโมชั่นเนี่ยก็ต้องติดตามในแต่ละเดือนนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นก็จะไม่เหมือนกันแต่ผมบอกได้เลยว่าคุณมาที่นี่แล้วมันคุ้มมากเลยอ่ะ Cool Living Farmhouse ส่วนสัปดาห์หน้า Joy ‘s Day จะพาไปที่ไหนยังอยู่คอนเซปต์ ฟาร์มเหมือนเดิมนะยังเป็นแบบสีเขียวๆธรรมชาติธรรมชาติจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยละกันวันอาทิตย์สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วไปกับน้ำพริกปลาป่นอร่อยจริงๆอ่ะ อร่อยจริงๆนะทุกคน มาต้องย้ำอีกทีนะมาต้องจองก่อนนะแล้วก็ อ่าแล้วก็บอกเขาว่าอยากจะกินอะไรเพราะว่าเดี๋ยวทางแม่ครัวทางที่นี่เขาจะจัดเตรียมไว้ให้ถ้ามาเราไม่ได้สั่งก็จะแบบไม่ได้อาหารแบบนี้ก็ได้อาหารธรรมดาเด้อ กินแล้วครับ บ๊ายบาย
บริดจสโตนเปิดตัวแคมเปญสื่อสารการตลาดล่าสุดเลือก Bridgestone ไม่ต้อง worry crazy ให้สุดด้วยพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบันจะทำอะไรต้องค้นหาข้อมูลเรื่องการเปลี่ยนยางก็เช่นเดียวกันยิ่งค้นหาข้อมูลจากหลายแหล่งก็อาจทำให้ยิ่งสับสนเพียงแค่เลือก Bridgestone เรามียางคุณภาพที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภค Bridgestone ได้จัดทำวิดีโอสามเรื่องเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์นำเสนอผ่านการเดินทางที่มอบความไว้วางใจให้ยางคุณภาพจาก Bridgestone สามรุ่นที่ตอบโจทย์ครบทุกความต้องการของผู้ใช้รถกลุ่มตรีเพชรโดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดประกาศความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ตอกย้ำความเป็นเจ้าแห่งรถบรรทุกอีซูซุกับบทพิสูจน์ครั้งแรกในวงการรถบรรทุกเมืองไทยกับ Isuzu King of Trucks One Tank Challenge น้ำมันถังเดียววิ่งไกล หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรสร้างสถิติการขับประหยัดน้ำมันครั้งยิ่งใหญ่กับภารกิจน้ำมันหนึ่งถังวิ่งได้ไกล หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรขับโดยพนักงานขับรถบรรทุกตัวจริงด้วยรถบรรทุกสิบล้อหัวลาก Isuzu จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้ารุ่นใหม่มาตรฐานจากโรงงานน้ำหนักรถรวมน้ำหนักลากจูงกว่า ห้าสิบ ตัน
ขอขอบคุณ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ช็อป King Power ออนไลน์ได้ง่ายๆ พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกันตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I I could. Oh, do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated, I'm moving fast.